สนับสนุนโดยสีมาครีม Lotus Impression
นิวเป็นไงบ้างเธอไอ้เรื่องมีลูกยากของเธอน่ะแล้วไปหาหมอที่ฉันแนะนำให้เธอไปอ่ะหมอเขาว่าไงมาบ้างฮะ
แป้ง ฉันหมดหวังแล้วล่ะ
หมดหวังยังไงล่ะเธอ
ก็เรื่องมีลูกนะสิ
อ๋อ ฉันเข้าใจความรู้สึกเธอนะแต่เดี๋ยวนี้หมอเขามีวิธีแก้ปัญหา ไม่เห็นฉันเหรอเนี่ยใกล้จะเออใกล้จะถึงกำหนดคลอดแล้วนะ
แล้วเธอทำยังไงอ่ะ
อ้าวฉันก็ไปหาหมอคนที่ฉันแนะนำให้เธอไปหานั่นแหละ
ฉันก็ไปกับแฟนมาตั้งหลายรอบแล้วนะ ไม่เห็นจะได้ผลเลยอ่ะ
หรอไม่ได้ผลหรอ นี่นิว งั้นทีหลังเวลาเธอไปหาหมอ เธอลองไปคนเดียวดูสิจ๊ะ ของฉันเนี่ยคนที่สามแล้วนะ นี่ว่าจะไปเอาคนที่สี่อยู่เนี่ย เนอะไอ้ลูกหมอ ไอ้ลูกหมาของแม่ ลองดู
สนับสนุนโดย ยาวีกิฟต์ยาแผนโบราณ ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ สบู่ใสโรเม่จุดเริ่มต้นของผิวสวย
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรมเรื่องจากที่แม่ปรีชื่นชม ความสุขสมนิยมยินดี มาวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาพวงพันสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาพวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนรื่นคงให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ขอชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่ไทย
งั้นข้าขอเบิกเงินสักสองแสนที่ข้าจะไปทำหน้าใหม่ที่เกาหลีเนี่ย ไม่ไล่หลังใจเลย
เจ้าจะไปทำหน้าที่เกาหลีความคิดดีมากๆเลย
หุบปากทุกคนไม่ได้เรื่อง คนเราใช้ความสามารถมันไม่ได้อยู่ที่ความสวยหรือว่าความอุ่นเท่านั้นเพคะมันต้องอยู่ที่สมอง ดูอย่างข้าสิไม่ต้องทำอะไรเลยวันๆใช้สมองล้วนๆ
เออเหรอเจ้าจะบอกว่าเจ้าเนี่ยไม่ต้องใช้หรอกความสวยใช้สมองล้วนๆอย่างนั้นเหรอ แล้ววันเนี้ยเจ้า จัดผู้ชายมาให้ข้ากี่คน
ไม่ได้สักคนนึง
แล้วมาพูดทำไมอะฮะ
นางพญาอย่าเพิ่งตื่นตูมเลยนะเพคะ ข้าเนี่ย ได้ให้คำมั่นสัญญาไว้ว่าอย่างไรข้าก็จะต้องทำให้เป็นจนได้ เพราะว่าข้าได้วางแผนเอาไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
แผนอะไรอะ
เมื่อวานข้าได้ไปเจอแล้วก็ไปจับผู้ชายหลงทางมาได้หนึ่งคนข้าจะเอามาถวายกับนางพญา
แล้ว
แต่มันดันมาขอขอร้องข้าปล่อยตัวมันไปแลกกับการที่มันจะเอาเพื่อนของมันมาให้ข้าตั้งหลายคน <laughs> ในความฉลาดของข้านั่นเองเพคะข้าเลยรีบปล่อยตัวมันไป อย่างเท่านั้นไม่พอนะเพคะ มันกลับบ้านหาทางกลับบ้านไม่ถูกข้าเลยโบกทางให้มันเสร็จสรรพพร้อมให้เงินมันไปด้วยสองร้อยบาทเพื่อมันจะได้รีบไปและรีบกลับมาหาข้า และวันนี้นี่เองที่มันนัดจะกลับมาหาข้า วันนี้นางพญารอรับข่าวดี
โอ้โห โง่แล้วยังอวดฉลาดอีกฮะมันหลอกแกแล้วโอ้ยมันรับปากแกว่ามันจะมาอย่างนั้นเหรอผู้ชายที่ไหนมันจะมาให้อีบ้าข้า
เพคะ
ก็คงจะฝากความหวังไว้ที่ลูกสาว คนเดียวอันเป็นสุดที่รักของข้าแล้วล่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวท่านนางพญาข้าจำได้นะว่าลูกท่านตอนเกิดมาเนี่ยตอนฟักไข่ออกมาเนี่ย เป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
จำได้เกิดมามีงูนะท่าน
ไม่ใช่
เอ๊ะ
หางมันหรือเปล่าลิ้นมันมั้ง
อ๋อเหรอ
ฮะอืมข้ามีลูกสาว
อ๋อลูกสาว
ลูกของข้าเป็นผู้หญิงเป็นนางพญาเหมือนพวกเรานี่แหละ
อ๋อจ้าจ้าจ้า อืม
หลงเอ๋อ ลูกของแม่ข้าเนี่ยนะก็ฝากความหวังไว้กับลูกของข้านี่แหละเป็นที่พึ่งสุดท้ายหลงเอ๋อไม่เคยทำให้แม่ผิดหวังใช่ไหมลูกหลงเอ๋อเจ้านี่สวยเหมือนแม่จริงๆเลยอ่ะดูสิไม่เสียแรงที่เจ้าเนี่ยเกิดเป็นลูกของแม่แม่ภูมิใจในตัวเจ้าจริงๆหลงเอ๋อเจ้าคือนางพญาอะไรลูก
ข้าคือ นางพญางูแมวเศร้า
นั่นไงนี่ นางพญางูแมวเซาเนี่ยมันฉกคนอื่นแล้วคนอื่นจะง่วงไม่ใช่มึงง่วงเองลูก
อืม
เข้าใจไหมลูก
ง่วงทั้งวัน
ข้าเข้าใจผิดไป
เอาละหลงเอ๋อเจ้าพูดให้ไอ้เจ้าพวกนี้มันอายกันสิ <laughs> ว่าวันเนี้ยเจ้าอะหาผู้ชายมาให้แม่สูบวิญญาณได้กี่คน เจ้าเงียบไปยังหมายความว่าไงหลงเอ๋ออย่าบอกนะว่าเจ้าหาผู้ชายมาให้แม่ไม่ได้อะ
ท่านแม่ ข้ารู้สึกสงสาร
สงสาร
ข้าสงสารมนุษย์
จะไปสงสารมาทำไมอะฮะ
เมื่อครั้งที่แล้วที่ข้าพาหมาตัวผู้สองตัวมาให้ท่านแม่ ข้าก็แทบทำใจไม่ได้ ข้าทำใจไม่ได้
เป็นเพราะเจ้าเนี่ยเอาหมามาให้แม่กินเนี่ยทุกวันนี้แม่ยังคันไม่หายเลย เอาหมามาให้แม่กินนะดูซิจะเอาหมัดออกให้หน่อยก็ไม่ได้หมัดเต็มตัวเลยเนี่ยยังคันอยู่เลยเนี่ย
ท่านแม่ กินกินหมาไม่กินหมัดเหมือนกินข้าวผัดไม่กินแตงกวา ทำไมท่านแม่ไม่ทานเข้าไปด้วย
จะบ้าแล้วหมัดใครเขากินกันแล้ว
ทำไมท่านแม่ไม่ทานพวกเกสรดอกไม้หรือจะเป็นน้ำค้างบนยอดหญ้า
อือหือนี่หลงเอ๋อเจ้าเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าพวกเราหรือว่าแม่เนี่ยนะเป็นนางพญางูกูไม่ใช่นางพญาผึ้งจะไปกินเกสรดอกไม้อีบ้า แล้วยังไงเนี่ยว่าไงแม่ให้เจ้าออกไปล่าผู้ชายมาให้แม่เนี่ย
ข้าทำไม่ได้
เจ้าจะต้องออกไปล่าผู้ชายมาให้แม่ ภายในสิ้นเดือนนี้ต้องล่ามาให้ได้ ถ้าเจ้าล่าไม่ได้เราตัดแม่ตัดลูกกันและแม่จะไล่เจ้าออกไปจากเมืองนี้ และที่สำคัญผู้ชายที่เจ้าจะล่ามาให้แม่เนี่ย จะต้องเป็นผู้ชายที่เกิดปีมะโรงเท่านั้น
ปีศาจกลุ่มเรานี่กินตามปีนักกษัตริย์เหรอคะ
ถูกต้อง
อ๋อ
กินเป็นปีๆไปเว้ย
ปีนี้งูใหญ่ปีหน้างูเล็กปีหนูกินหนูปีวัวกินวัวปีจอกินหมานี่พวกเราอ่ะ
ไม่ได้เราต้องกินตามปีนักกษัตริย์เข้าใจไหมอืม ว่าไงหลงเอ๋อ เจ้าจะต้องไปหาผู้ชายมาให้แม่ให้ได้ จำใส่กะโหลกกะลาเจ้าไว้ต้องเป็นผู้ชายที่เกิดปีงูใหญ่เท่านั้น เข้าใจไหมเอาละเดี๋ยวแม่จะส่งเจ้าไปยังโลกมนุษย์บัดเดี๋ยวนี้ ลงไปนั่ง
ไม่
ลงไป ลงไปไหมหลงเอ๋อ
ลงไหมคะ
เธออย่าดื้อ ว่าง่ายๆ
เอาละ นั่งดีๆแม่จะส่งเจ้าไปยังโลกมนุษย์หันหน้าไป จิวกันทางบัวโบ จิวกันทางบัวโบ จิวก็น่าทางบวยบอ จิวก็น่าทางบวยบวย
สนับสนุนโดยพัดลมโอกาวา
กล่าวฝ่ายพระมุนีฤาษีสิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตา
ทุกวันฮะ
อะไรนะเมื่อกี้ร้องยังไงอะพระเจ้าตา
มุนีฤาษี
มุนีข่าวฝ่ายพระมุนีฤาษีสิทธิ์มันก็องค์เดียวกันนะมุนีฤาษีอะ
กลัวคนไม่เข้าใจอย่างเองไงก็เลยร้องให้ครบ
อย่างเดียวก็ได้มั้ง
เออเอานะ กล่าวฝ่ายพระมุนีฤาษีสิน ทุกวันเก็บกินก็แต่ใบไม้
อืม
ชาวบ้านใจดีเรียกฉันฤาษีกังนำสไตล์
오빤 강남스타일.
โอ้โห
강남스타일.
อะไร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 โอเคโอเค อ่า โชคดีนะพระเจ้าตา
ทำไม
ที่หลานจะลาไปวันนี้นี่กินมากรั่วขนาดนี้เลยเหรอ
กินก็ไปแปดใบ
โอ้
เออนั่งนั่งไม่ได้กินหรอกมันเป็นสมุนไพรมันเป็นยา
อ่าฟ้าทลายโจร
เออเนี่ยแหละว่ายังไงสิทธิ์รักของตา
พระเจ้าตาวันนี้นะหลานนะนะก็ได้ร่ำเรียนวิชาจากอาจารย์จนสำเร็จทุกวิชาแล้ว
เออ
ไม่ว่าจะเป็นดูนกตกปลาฆ่าเห็บเย็บกระเป๋าเผากระท่อม เรียนมาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นอะไรนะ
เดินน้ำเหินลมอมเท้า
ลม อ่าเดินน้ำเหินลมอมไฟ
เออ
นี่ก็เรียนจบทุกวิชาแล้ว
แล้วค่าหน่วยกิตแต่ละวิชาเองก็ไม่เคยจ่ายให้ข้าเลยนี่
แหมตาจ๋าก็หลานบอกแล้วไงว่าเดี๋ยวหลานจะกลับยังบ้านยังเมืองแล้วหลานก็จะอะไรนะส่ง เอส เอ็ม เอส มาให้
<laughs> ส่ง เอส เอ็ม เอส ค่า WhatsApp เองยังไม่ให้ค่าเลย
แหมค่า WhatsApp ไม่ให้ค่ะไหนบอกว่ามันรวมอยู่ในเน็ตหมดแล้วไง
แน่รวมแล้วค่าอะไรเดินน้ำเหินลมอมไฟ
อมไฟ
นี่เอ็งอมขาข้างไปข้างหนึ่งแล้วเนี่ย
ไม่ได้อมนะคะของพระเจ้าตายังอยู่เท่าเดิม
แล้วมันหายไปไหนอะข้าง
เมื่อกี้ยังเต้นกังนำได้อยู่เลยอ่ะ นี่นี่นี่นั่นไง นั่นไง
เออเว้ย
นี่ยังอยู่เลย
เออ
เออทีนี้ หลานนะนะได้
อย่าอย่าเล่นเลยนะมุกเก่าละ
นี่ เจ้าตา
ฮะ
หลานเรียนวิชาอยู่กับพระเจ้าตาเนี่ยรู้สึกว่ามาเป็นเวลาร้อยปีแล้ว
โอ้โหเกินไปสิบปีก็พอหลานรัก
แหมแต่สิบปีในระยะเวลามันนานเหมือนหลายร้อยปีมากเลยนะ หลานรู้สึกว่าคิดถึงบ้านคิดถึงเมืองก็อยากจะมาลาพระเจ้าตาเนี่ยกลับยังบ้านยังเมืองสักที
อืม นี่จะกลับยังบ้านยังเมือง
ใช่แล้วพระเจ้าตา
โอ้ยกมือท่วมหัวไปถ้าได้ก็ดี
อ้าว
ค่าน้ำค่าไฟยังไม่เคยจ่ายนี่ขนาดค่ากาแฟปากทางอาสมยังไปติดเขาเลยเนี่ย
ก็คือจะให้ตังค์เขาบอกไม่มีทอนเขาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเก็บรวมที่อาสมเลย
นั่นแล้วเดือดร้อนข้าไหมเล่า
ยังไงวันไหนวันนี้ข้าก็ขอลาพระเจ้าตาแล้วกันนะ
เออจะไปจริงๆเหรอหลานรัก
ไปจริงๆที่พระเจ้าตา
เอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยว
นี่ไง <laughs> มันจะต้องให้พระอบให้พระอบ
อ้าว สองเกอเยอะกันกลม
อะไรอะ
ข้าวต้มมัด
เอามาทำไมล่ะเนี่ย
อ้าวก็ไปกินกลางทางระหว่างทางเกิดหิวขึ้นมา ต้องไปกินที่ลับๆตาคนนะอย่าไปกินที่คนเยอะๆไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแย่ง
ขอบคุณนะที่เป็นห่วงปากห่วงท้องหลานแต่เอาเก็บไปกินเองเถอะพระเจ้าตา
เออ เออ
ไปแล้วลาแล้ว
เออเออเออเดี๋ยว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  ลืมไปแล้ว
อันนี้แน่นอนพระอบพระอบพระอบ
ฝากข้าวห่อไปให้แม่ชีที่ปากทางด้วย
ทำไมไปให้เองอ่ะ
กิ๊กกันเป็นกิ๊กกัน ถ้าฉันเอาไปให้เองเดี๋ยวชาวบ้านเขาจะเห็นเขาจะหมดความเลื่อมใส
โอ้แค่เป็นกิ๊กนี่ก็หมดความเลื่อมใสแล้ว
เขาไม่รู้จะรู้ว่าเองนี่แหละ
อ่ะอันนี้ถ้าเกิดจะรักกันจริงนะเอาไปให้กันเองดีกว่านะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเก็บ
แม่ เออเออเออ เออเดี๋ยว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 
พระพระอบพระอบ
ไปในเมืองเนี่ย ผ่านวัดบ้านสร้างไหม
วัดบ้านสร้าง ผ่านผ่านผ่าน
ฝากซองไปให้เจ้าอาวาสด้วยบอกว่าฉันทำให้แล้วไป นะ
กฐิน
กฐิน
วัดบ้านสร้างฝากมา
จ้ะ
นี่ใส่ครบหมดนะ
ครบหมด
โอ้นี่นี่เอากฐินเนี่ยนะแล้วก็ข้าวกล่องแล้วก็ข้าวต้มมัดเนี่ยเก็บไว้แล้วพระเจ้าตาเอาไปจ่ายเองไปให้เอง
เหรอ
วู้
เออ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 เอ้ยเดี๋ยวสิ
เสียเวลาจริงเลย โอ้ ย
อะไรล่ะ
นี่พระเจ้าตา
เอาไข่
ไม่เอาไข่ก็ไม่เอา
เอาไข่ก็ไม่เอายามอง
ย่ามองไม่เอารู้ไหมเนี่ยเวลาหลานจะกลับบ้านกลับเมืองเนี่ยพระเจ้าตาจะเรียกเรียกทำไมรู้ไหม
เรื่องทำไม
เขาเรียกเพื่อให้พระอบพระอบเนี่ยที่พอให้ไปปั๊บแล้วพระเจ้าตาบอกว่าเฮ้ยพระอบอันเนี้ยนะเองไปกลางทางอ่ะอย่าไปเปิดนะกลางป่ากลางดงไม่ดีมันจะอันตรายต้องไปถึงเมืองแล้วเปิด ถ้าเกิดเปิดกลางป่าจะเจอแต่อันตรายที่เปิดมาปุ๊บจะเจอโมลาสาวสวยแล้วก็จะมีโจรเข้ามาและมันก็จะฆ่าจันทโคลบ
จบ เลิกเถอะ
ทำไม
ก็เอ็งเล่าเรื่องซะจบแล้วจะเล่นทำไม
ไม่ไม่ก็ไม่เรื่องมันเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วเรื่องเป็นแบบนี้พระเจ้าตาต้องให้พระอบ
ได้ยินคำหลานตาเอ้ยจะลาไกลและหยิบพระอบใบใหญ่ให้หลานตา
นี่คือพระอบ
เออ
เปิดมาจะเป็นกบหรือเปล่าพระเจ้าตา
ไม่เป็นกบมาหลอกหลานรัก ในนี้มีของรักที่จะให้หลานยา
อันนี้เขาเรียกพระอบ
ใช่แล้วเพราะ
ป่านนี้พระคงอบเผาแล้วนี่หนา
ไม่ใช่พระเอามาอบ แล้วเอาไปเลี้ยงเรียกหลบหลบอยู่ในนี้นี่หว่า
ได้พระอบแล้วก็เดินทางกลับ
เออเอ็งไปผ่านวัดบ้านสร้างหรือเปล่าล่ะ
ก็บอกว่าไม่ผ่าน
อ้าว
ไอ้ซองนี้เก็บไว้เถิดตา
งั้นเอาข้าวต้มมัดเอาไปกินนะ เดี๋ยวว่ามันหิวขึ้นมาจะลำบากนะ
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ฉันไม่ชอบกินถั่วดำ
อ้าวก็แกะเอาออกก็ได้นี่หว่า
โอ้ย
ถั่วดำ อะไรอ่ะ
ร้องอะไรกันนักหนาวะจะหลับจะนอนอะไรร้องอะไรไม่ได้เข้าไม่ได้กรไม่ได้สัมผัสไม่ได้อะไร ทำเป็นโย่งพวงนงไม่ได้แกสองคนเนี่ย
หลานเขาจะไปเมือง
หลานใครไม่มีหลาน
หลานฉัน
ไปไหนก็รีบไป
กราบลา
ไป ไม่ต้องร้องให้กูได้ยินนะ จะร้องเหรอ ฮะอยากร้องใช่ไหม จะไม่ให้ร้องก่อนเดี๋ยวมึงจะต้องร้องโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย จะร้องทำไมมันไม่ได้สัมผัสสัมผัสอะไรกันเลย ไป
ก็ร้องสัมผัสฟังมาเยอะแล้วเอาแบบไม่สัมผัสบ้าง
โบกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดน
ไปไหนไปไหนไปทำอะไรฮะ
พระเจ้าตาหลานกลับบ้านกลับเมืองก่อนนะถ้าถึงเวลาแล้วหลานจะกลับมาเยี่ยมพระเจ้าตา
อย่าไปเปิดกลางดงกลางป่าละหลานครับ
จ้ะ
จ้ะ
หลานรักอะไร
ไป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 ได้แล้ว
ก่อนจะลาขอคำสัญญาสักหน่อย ลาแล้วพระเจ้าตา
ไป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 
ผ่านวัดบ้านสร้างหรือเปล่า
ไม่ผ่านกันสิแต่เราจะกลับทางวัดสว่างอารมณ์
ฉันฝาก โอ้ยวัดสว่างวัดสว่างอารมณ์ซองนี้จ้ะฝากไปส่งเจ้าอาวาสเจ้าอาวาส
ให้ใคร อุ้ยตายแล้วทำไมรู้ว่าเราเป็นญาติกันนี่เป็นโยมอุปถากมาก่อน
เหรอ
ไปให้ที่ไหนนะ
วัดบ้านสร้าง
ฉันไปที่ไหนล่ะ
ไปไหน
ฉันจะไปวัดสว่าง
วัดสว่างซองนี้
อ๋อไม่ฟัง
เออ
จะบ้าแล้ว อะไรซองเซิงอะไรนักหนาเนี่ยไปจะไปไหนก็ไป
ไล่จะเหรอ
บอกให้ไปไง
รีบไป
ไป อะไร